ฝาผู้ ให้เขียน เอ้ย ฝาผู้สะกดไง ครบยังเขียนครบยัง
ฝา
ฝออาฝาแล้วอะไร อุ อุ ผู้ ไม่อู
สระอูเหรอ
เออ เกเรเขียนยัง
เขียนแล้วเนี่ย
เออเกเร
เกเรเกเร
โอเค
เกเร
จะลา
จออาจจะ จอ จะก่อนใช่ปะ
อืม จะลา
จะ จอ
นี่คำว่าอะไรอีก